ทำประเด็กตอนเล่าเท่แซ่บสะอาดคูคั่วคนลาวจะทับส้มมน,นีเฮากัะมาเบิ่เขาข้าวตืมทับส้มเขาข้าวนี่นี่ที่ว่าเป็นเขาข้าวเกี่ยวกับทางาจำปะสักนี่ที่ว่าเกี่ยมทรงไล่ซื้อสินค้าเกือกหามนำเขา่าเพื่อว่าเป็นการลดการนำเข่าจากต่างประเทศเพื่อจุดประสงค์ส่สงเสริมสินค้าภายในจะสำหรับรายละเอียดของขา่าวทับสม้มอิงตาม ข้อมูลจากทาง l o y u s radio fm เก m า z จำปัสักเกี่ยมส่งได้ซื้อสินค้าเกิดหามนำเขาลดการนำเข้าจากต่างประเทศเพื่อส่งเสริมสินค้าภายในทั้งแผนอุตสาหกรรมและการค้าแขวงจำปัสักในจัดกงประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการุ่มข้องการนำเข้าสินค้าโดยสร้างบัญซีรได้การสินค้าที่ภายในสามารถผลิตได้เพื่อเป็นการกระตุกสุขโย หรือส่งเสริมการผลิตสินค้าภายในแขวงให้มีความเข้มแข็งสหรับกองชุมแมนจัดขึ้นในวันที่20ธันวาคมพ0 2 3อยู่แผนกอขแขวงโดยการเป็นประธานของ่านอภิวัตสมบูรณ์ขันห้องหัวหน้าแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงมีการนำแผนกเกษตรกรรมและกป่าไม้แขวงแผนกสาธารณสุขแขวงแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมและองเที่ยวแขวง แผนเกเทคโนโลยีและการสื่อสารแขวงม้อมวยการนำแขนงการที่เกี่ยวข้องแผนกอุตสาหกรรมและการข่าแขวงคือแขนงการข่าต่างประเทศแขนงอุตสาหกรรมและหัตถกรรมแขนงสั์สินทางปัญญามาฐานและวัฒน์เถกแขนงส่งเสริมวิสาหกิจและการข่าวเข้าห่วมโดยพานกันคนควบรึกษาที่กองปรชสมก็ได้ตกลงเป็นเอกภาพกันเสนอแขนงการเกี่ยวข้องกะเกี่ยม ส่งรายการสินค้าที่ต้องมาตรการเนอแต่ประสบก็คือที่ต้องมาตรการที่เกือกหามนําเขา่าเลยก็รายการลดผ่อนการนําเข่าจากต่างประเทศสปอสินค้ากสิก,กรรมประเภทพืชพักแมนให้กําหนดเวลาที่ผลิตได้ในบ่สามารถตอบสนองกลุ่มกินภายในเสนอให้พักส่วนเกี่ยวของเบงกอบของอาเซียนหรือว่า FTA ในการผลิตนําเข่าและกระส่งออกพืชพักสัตว์และก็ผลิตภัณฑ์สัตว์ ยแต่ละประเทศใส่มาตรการที่เหมาะสมในการจำกัดการนําเขา้าไห้เบิงปเปอร์เซ็นต์สินค้นากสิกรรมทรงออกและการนาเขา้าเพื่อดีเว่นผลกระทบตามมาสําหรับสินค้าอุตสาหกรรมแมนไหเบิงคาแห้งที่ทางแขวงสามารถผลิตกลุ่มตนเองได้หน่ะเป็นต้นแมนน้าดื่มน้าสีเล็กซีมังทอ PE ีและกาคาเฟ่สำเร็จผูปให้คะแนนการที่เกี่ยวของติดตามกดการสินค้านอกระบบในการนำเขา้าทรงออก การสําระทีโบผ่านระบบธนาคารพรอมนี้กําหนดให้แต่ละแผนการส่งายการสินค้าอยู่ในการคุ้มครองของตนให้คะแนนการขาภายในเป็นผููสังร่วมรายงานขันเทิงเพื่อเป็นข้อมูลเอกภาพในการจัดตั้งปฏิบัติโดยทั้งเม่นขาวหนังสือพิมพ์จำปาใหม่เจ้าทัพอสมนอกจากนี้ทั้งก่อนหน้านี้ทั้งเข้งเยาบดีเองกับือว่าได้ห้ามนําเข้าสินค้าบางประเภท เ่นวาพักกาด่อพักกะหลำบีพักกะหลำดอกขาวพักกะหลำดอกขาวเขียวดอกเขียวบรอกโคลีเนาะพักกาดซ่อมพักกาดตีนมีพักกาดเขียวบีพักกาดหน้าการกำพักบ้งพักสลัดพักบัวใบแลยกัหัวของพักบัวแล้วก็ผพักกระเทียมนะพักเทียมใบแลยก็หัวมันพร้อมและนอกจากนั้นก็ ยังมีปลานะท่านปู้สมมีปลาอินเดียปลารรูปลาอเมริกาปลาคัดปลาคัดลาแล้วก็ปลาดุกปลาสวายปลาบึกปลาคอกบสำหรับประเอัทสัตว์ปีกมีสี่รายการคือสิ่งที่เพนหามก็คือแมนเป็ดไก่่านนกกระทาส่วนประเภทสัตว์ใหญ่มีหารายการมีหมูงัว ้วแกะแบะ่ส่วนประเภทผลิตภัณฑ์สั์มีซาราการคือไข่เป็ดไข่ไก่สีหมูสีง่วสีขั้วยสีปลาปีไก่ตีนไก่เื่องในซั์เป็ดไก่หมูง่วคขั้วแกะแบะ่และกับประเภทหนังสั์มีหมูง่วคขั้วแกะแบะ่ประเภทพวก ไก่งัวคข้วแกะแปบบเดกสุมูสุปลาใสกอกใสอัวหมูไอยอสีนสวรรค์ลูกสีผักหอมป้อมผักหอมเปพผักซี่หัวกระรสผักกาดหัวใสเท้าพักสนารีผักตังโอ๊ผักอีตูผักบัวร่าผักกะเพ้าผักหอมผักหอมเหือดผักผม แล้วก็ขิงคาหมักทั่วฟักเ้าหมักทั่วผู้เนาะหมักทั่วลันเต่าหมักทั่วเบอร์มันเผาหมักแต่งทุกชนิดหมักอื้อหมักเพชรทุกชนิดประเภทหมักใหม่มีเช้าสามรายการคือหมัก่วงทุกชนิดหมักมีหมักค้าหมักเงาะหมักดิ้นจีหมักกระทั้นหมักนัดหมักเขียบหมักมังกรหมักละมุดหมักล้ำไงหมักผ้า กามวดสินคา้าประเภทสัตว์แะะาผลิตภัณฑ์สัตว์ก็คือมีประเภทปลาสดปลาแห้งก็มีสิรายการก็คือปลานิน่งปลาในาปลาปากปลาเก็ดแรบเนาะกามีทั้งหมักเครือทุกชนิดหมักบววหมักเด่นหมักน้อยหมักกระดอมหมักมะละหมักน้ำ หมากต้นหมากนาวหมากคงนิแลหลก็ทั้งซุกพ้อมหมากกล้วยทั้งดิบและก็ซุกหมากสู้หมากกระเดิดหยอดไว้สาดีหวานสาดีอ่อนเผือกมันด่างเห็ดหูหนูทั้งสดแลหล่แห้งนะครเห็ดเฟืองเฮ็ดนางฝ่าเห็ดนางโลมีหมากหลอดหมากเกี่ยงทุกชนิดหมากพุกทุกชนิดหมากเจียงส้มผู้หมากนำน้มหมากต้อง หมากผู้หมากพังหมากไฟหมากโมก่หมากซีดานี่นะมาตํผู้ส่งกาถือว่าเป็นสินค้าที่เพิ่นใดเกิดหามนอกจากนี้ก็ยังมีอีกอประเภทหมวดสินค้าอุตสาหกรรมและก็ัตกรรมแมนมีอยู่ทั้งหมดแมน16ิกรายการคือเส้นมีเส้นเฟอเสแสนเขาปุ้นน้ำลืมเหล่าเขาเขาจีขนมจีนแจ้วทุกประเภทน้ำกอนอนุไม่ผลิตภัณฑ์เกลือไอโอดิน ผลิตภัณฑ์ทานดังไฟผลิตภัณฑ์ดินจีผลิตภัณฑ์ดินบ็อกซสาไฟอัดแห้งแล้วก็ัตกรรมแผ่นแพ่เมืองเนาะนอ,นอจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็แก๊สระักใหม่ทือว่าแมนว่าเพิ่นหามเนาะสำหรับยูคแข็งเซนจิบดี้ส่วนรายการทีแอนดมินในอ่านผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าแตา่หากมีตัวใดที่อ่านผิดพลาดออกเสียงบทถือเงี้ยต่าง,างๆ่ะนะต้องขออภยัยด้านู้สมพบว่ามันขาดลายรายการบวกกับหมวดหมู่สินค้าทีแอนดมิน อา,อาจจะสไปซม,มาแต่ว่ากระด้ใจ่วมข้าใจนํากันนนาาผู้สมว่าเป็นสิ่งที่สินค้าที่โบโบจําเป็นว่นสาสนซะที่จะนํเข่าจากต่างประเทศเพราะว่าบ้านเฮาเองก็สามารถผลิตได้เนาะสนั้นอยู่ทางแขวงจําปาะักก็เซนเดียวกันตอนนี้แม่เพิ่นกําลังมีการกาเกี่ยมว่าเพิ่นสิหหามนําประเภทสินค้าาสินค้าแต่ละประเภทศน,นนะมียังเะน่นอู้ชสมกับบ่เบิ้งนํากันว่ามันจะคือกันกับทางแขวงสัญญาบ,บอดีบ่นี่เพิ่นประกาศมาจํากา เป็นทีเรียบหอยได้ไดในน้าเนาะในเมื่อมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนเนาะสนันเฮ็ดอะไรเพื่ออยากใครมั่นใดครับมาขับพ้นที่ดีแน่นอนแ่กะก็ต้องเพื่อนก็ต้องด้จะมีเกี่ยวกับหน่วยงานทีไปไปกวดก่าได้เนาะท่านผูสชมเออมีการหามแล้วก็ต้องมีไฟกวดมันจึงเสียด้ยได้ท่านผูสชมแมนบ่คันสมบุติว่าเออฮามีแต่อนาการออกรือว่าการเจงการหาม ว่าบ่มีผู้ไปกวดนี่มันก็จากน้ำบากอยู่ได้สินค้าที่ว่าหามวยน้ำเขานี่ก็เห็นดีแนเนาะเพราะว่าเขาเองกับพิตได้นนะเส้นพักพักจังสีน่ะเฮากับผ่านมาเฮากับน้ำเขานะบอกว่าจะมาตะเวียดแตจินแต่ไทยยังสีกามีคือกันแต่ผู้ชมสั้นจจำเป็นบ่เฮากับลูกเองได้อยู่นะดินดอนตอนหญ้าเฮาก็มีอตัวนี้นะเป็นสินค้าที่ ที่ว่าพ่อพ่อผลิตเองได้เนาะแน่นอนว่ากลุ่มคนได้มันก็มีเนาะทั้งภูอยากเข็ดบ่อยากเข็ดก็มีจะมีกลุ่มคนเศอรกสิกรเศอร์กสิกรรมนณะทานผสมก็บนาเพิ่นกันนาจะปลูกได้และก็กุ้มได้เนาะสาหรับการบริโภคที่บ้านห้าเนาะนั้นประเภทพผวกซัตวเชนเดลกันเนาะทนผสมสัต์ได้ที่หฮามีเ้าก็จะเป็นทางตองนําเขามันก็มีอย่างกลุ่มอยู่นะนะครับประเภเพผวกหมากใหม่ที่ว่าทั้งแขวงสศรีอยุธยาเป็น เพื่อนใดห้ามประกาศมานี่แอดมินคิดว่าบ้านเฮานี่มีเบิดเลยทุกอย่างเลยนะสนั้นมีแต่เฮาจะสวมใส่ส่วนว่าทั้งแก้งจะมาซักดนเนาะจะมียังน่เพราะว่ากาแฟเฮากับประเทศใดทั้งเป็นกาแฟดิบทั้งเป็นกาแฟแห่งกาแกฟสาเรเทท็จรูบอ่าอยู่เมืองปากซองขึ้นซีรือ์นาเนียวแล้วแต่ว่าอ่าเป็นของอ่ามาจากผู้เพียงบริเวณที่ว่าต่างาศาสตร์เข้าเจากัยังม,มักประจนนันซะไปขายยูทีวีต่างประเทศเข้าเจากับได้ใครดีดีทานประสมสาหรับกาแฟนี่เดี๋ยวนี้ไปฮอดหอดเบื้องจีนก็ไปฮอดแล้ว กาแฟเหล้าไปหอนหอนเมืองจีนเนาะเอารบยังตา่างๆกะมีให้น้องทาพผสมแล้วก็อยู่ที่บ้านไกลขึอนเคียงเฮาก็มีเช่นเดียวกันสําหรับกาแฟดาวนี่หรือว่าดาวกาแฟยังต่างๆกาแฟซีนุกจังสีด้วนแล้วแต่เป็นกาแฟเหล้าเฮานี่แหละมาเบิ่งนํานกันว่าทางเพ่งจะมาซักนี่เพิ่นจะมีการสั่งหามสินค้าแบบนี้เน่ก็อย่าลืมเด้อเนาะคือนําประเดกของทางแอดมินนี่นั่นประเดกตอนเล้าแท้เนาะแอดมิน ใส่คาว่าเล่าแ้กับเพราะว่าเป็นินคขาของคนเล่าแท้เนาะออป่ากับแม่นปา่าอยู่น้ำโค้งของเราเฮานี่บ่ได้นาป่าเขามาแต่บนอื่นมาเห็ดผลิตปรุงซุกปรุงแตงก็มาเพื่อหับใส่ะนั้นประเด็จเขาก็มีอยู่แล้วจําเป็นยังต้องนําเขา้บาบ่ไม้แต่ของแอดบินพู้เดียวรอกท่าระสุชมคือของทางอนนะสปอนเซอร์ของเอดบินก็มีเนาะของคนเล่าแ้วก็หลายๆคนด้วยกันะนเข้าเจ้ากับผลิตไต้ซิ่งไนที่เฮาเฮตไตฮ่นะาบอได้เข้ากับ บเป็นยังดอกมันบวชไม้ความว่าเป็นการไปอันนี้การดอกคือบางคนเห็ดขาวออกมาโอ้ยประเทศเล่ายังเกาสร้างแบรนด์สินค้าจากสีมันบวชแมนว่าเขาเขาบวาเอื่นว่าแบรนหรอ,อท่านผสม้มขั้นห้องเข้าใจอย่างถึกซึ้งอันนี้มันเป็นการที่อยากซุกย่สินค้าภายในสินค้าที่บวจจำเป็นนะนะเข้ากับบวน้ำเขาชวนว่าสินค้าที่มันจำเป็นเท่ากับตอนน่อในน้ำเขาคือเก่ากับบวเป็นยังนาท่านผสม้ม ขอบใจที่ทานเขามาหับส้มอยากให้เป็นกำลังใจให้อดินด้วยการกด Subscribe